สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโบพาทุกคนนะคะมาอยู่ในงาน Smart SME Expo สองพันยี่สิบสี่ นะคะ วันนี้เนี่ยจะพามาทัวร์บูธของ DBD นะคะ ทราบมาว่าเขาพาผู้ประกอบการร้านค้าเนี่ยมาถึง ห้าสิบ ร้านค้ากันเลยค่ะ แต่จะมีร้านค้าร้านขายอะไรบ้างตามไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่โซนแรกก่อนนะคะ นี่จะเป็นร้านอาหาร โซนนี้จะเป็นโซนของอาหารนะคะ เป็นสตรีทฟู้ดเนาะมีทั้งลูกชิ้นเซียนปลาโอ้โหเยอะมากเครปไส้แตกก็มีนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่เจปังเมื่อวานทานไปแล้วอร่อยมากทุกคนบูธดีศูนย์สามมากันเยอะๆนะคะ แล้วก็นี่ขนมขนมมีหมดเลยค่ะ เขาบอกกันว่าใน ห้าสิบ ร้านค้าเนี่ยที่เขายกมานะคะ เขาจะแบ่งออกเป็น หก หมวดด้วยกันจะมีหมวดเครื่องดื่ม หมวดอาหาร หมวดบริการ หมวดสินค้าปลีกนะคะ แล้วก็มีแฟรนไชส์การศึกษาก็มีความงามสปาก็มีนะคะ มาต่อกันที่โซนที่สองนะคะ จะเป็นโซนของเครื่องดื่ม มีหลายแบรนด์มากๆเลยขมุกขมุกก็มานะคะทุกคนชิโนชา น้ำผักผลไม้ปั่นมีเยอะมาก แต่โซนนี้จะเป็นโซนของอ่าเครื่องดื่ม ร้านขายน้ำเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนนี่วัดคาเฟ่ก็มานะคะ เป็นร้านกาแฟโบราณนี่อยู่บูธดีสามสิบทุกคนมาลองชิมกันได้เพราะว่าเมื่อวานซื้อไปอร่อยมาก นี่ก็เป็นแฟรนไชส์การศึกษานะคะทุกคนโอ้ถือว่าหลากหลายมากๆนะคะที่ DBD นำมาในงาน Smart SME Expo สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ โรงเรียนสอนภาษาต่างประเทศสำหรับเด็กนะคะ อันนี้ก็เป็นการแข่งขันคณิตศาสตร์ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับการศึกษา อ่ะเดี๋ยวเรามาดูแฟรนไชส์นี้กัน แฟรนไชส์หมอมวลชนลงทุนน้อยกำไรทันทีคือยังไงคะคุณพี่ขา
ตามสโลแกนเลยค่ะเป็นแฟรนไชส์
ที่แบบขายครีมอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่สิวฝ้าหน้าใสนะคะ แล้วก็ที่กดสิวในตำนานค่ะ
อ๋อ ใครที่สนใจก็มาเจอกันได้ที่บูธ ดี สี่สิบสอง เนาะขอบคุณมากค่ะ อาหารไปแล้วเครื่องดื่มไปแล้วการศึกษาไปแล้ว การบริการเขาก็มีนะคะนี่ขายอะไรบ้างคะ
เป็นเป็นแฟรนไชส์ pet shop ครับข้างในก็จะมีทั้งอาหารพวก accessory ของเล่นคอนโดแมวอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นทั้งแมวทั้งสุนัขทั้งนกทั้งหนูหมดเลยครับ
อืมราคาเริ่มต้นเท่าไหร่คะ
ตัวเริ่มต้นของเราอยู่ที่ห้าแสนห้าครับ แล้วก็มีทั้งไซส์ S M L ครับ ตอนนี้ค่าแรกเข้าเราลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เฉพาะในงานนี้ไหมคะอุ้ยใครที่สนใจก็มาเจอกันได้ที่บูธ
เฉพาะในงานครับ ที่บูธดีสี่สิบสี่ครับ
อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อันนี้อาหารให้เผื่อไปฝากน้องแมวที่บ้านขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ นี่ได้อาหารน้องแมวมาด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่า DBD เขายกทัพอะไรมาอีกบ้างอ่าอันนี้ก็เป็น Office Mate Office Mate Plus นะคะนี่ แนะนำหน่อยค่ะของเราเป็นยังไงเอ่ยแฟรนไชส์เรา
ค่ะ จะเป็นแฟรนไชส์แบรนด์ Office Mate Plus ในเครือของ Central Retail นะคะ ก็จะมีในส่วนของการขายอุปกรณ์สำนักงานเครื่องเขียนสินค้าที่ตอบโจทย์กับภาคธุรกิจอะค่ะ
แล้วในงานอย่างเงี้ยเรามีโปรโมชั่นอะไรไหมคะ
โปรโมชั่นนะคะของเรามีสำหรับคนที่สนใจและเปิดแฟรนไชส์กับเราภายในปีนี้ค่ะ เราก็จะมีการการันตีกำไร หนึ่งแสน บาทให้ สนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ แอดของเรานะคะ จะเป็น โอ เอฟ เอ็ม underscore plus นะคะ หรือว่าจะโทรเป็น ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สอง แปด ห้าพัน ได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
แฟรนไชส์ล้างรถนะทุกคนโอ้มีเยอะมากบริการที่เขาพามา Pro Maker Car Care แฟรนไชส์ and สร้างแบรนด์ เยอะมากๆ เยอะจริง ๆ
ห้าสิบ ร้านค้า ห้าสิบ ร้านก็ถือว่าเยอะมากๆสำหรับใครนะคะที่เห็นโบแบบว่าเดินชมบูธแบบนี้เนี่ยแล้วอยากมาบ้างก็สามารถมาได้นะคะบูธของ DBD เนี่ยจะอยู่หน้าทางเข้าประตูฮอแปดนะคะมาเนี่ยเจอเลยบูธสีม่วงๆแบบนี้เลยแล้วก็ทุกร้านค้าที่เขายกขบวนมาเนี่ยก็เป็นบูธสีม่วงเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะมาเดินงาน Smart SME Expo สองพันยี่สิบสี่ ก็มาได้นะคะเพราะว่างานเราเนี่ยจัดถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะเข้างานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะส่วนคลิปหน้านะคะโบจะพาทุกคนไปทัวร์บูธไหนไปเจอกับธุรกิจอะไรต้องคอยติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย